ปล่อยให้ A สาม และ S สาม จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ หลายคนก็บอกว่าแล้ว อาร์ เอส สาม เมื่อไหร่จะเปิดตัว ล่าสุดเขาก็จัดให้แล้วนะครับ มาดูกันว่ามันต่างจากรุ่นปกติตรงไหน แม้ว่า เอส สาม จะดุดันแค่ไหน ก็ยังคงความหรูหราอยู่ แต่ถ้าเป็น อาร์ เอส สาม แล้วก็จะไม่มีความหรูหราอีกต่อไป เพราะตัวกระจังหน้านั้นจะตกแต่งให้ดูสปอร์ตขึ้น ลมสีดำทั้งชิ้น เช่นเดียวกับไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ที่จะทำแบบนั้น รวมไปถึงกันชนหน้าทรงใหม่ที่เปลี่ยนทั้งชิ้นอีกต่างหาก สำหรับด้านหลังมีการเปลี่ยนกันชนท้ายยกชิ้น ถ้อยเสียนั้นบอกเลยว่าใหญ่สะใจมากๆ เสริมด้วยสปอยเลอร์หลังสีดำ เช่นเดียวกับโลโก้ Audi และตัวไฟท้ายนั้นกรอบเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พร้อมการตกแต่งสีดำที่จะให้กันครบทุกรุ่น โดยไม่ต้องไปซื้อ S Package หรือจะเป็นรุ่น Black Edition แต่อย่างใด เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่จะมีดีไซน์แปลกตาได้ นอกจากตัวซีดานแล้ว รุ่น Sportback ก็จะมีการปรับปรุงกันชนหน้า และกระจังหน้าให้สปอร์ตขึ้นเช่นกัน พร้อมกับลมกรอบไฟหน้าและไฟท้ายให้มาเป็นแบบสีเข้ม และกันชนหลังที่ดุดันอย่างเห็นได้ชัด สีตัวรถจะประเดิมด้วยสีเขียวสุดจี๊ดอย่าง Kemira Green สีเทานม Kemora Grey จากรถสปอร์ตแถวหน้าอย่าง อาร์ แปด สีน้ำเงินเข้ม Ascari Blue และสีแดง Progressive Red ยังไงก็ต้องมา ส่วนสีเทา Daytona Grey ก็จะมาเป็นแบบผิวด้านตามสมัยนิยม ซึ่งทุกสีนั้นจะมีคาแรคเตอร์ของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆ ภายในตกแต่งแดชบอร์ดที่มันดูดุดันขึ้น ด้วยลายคาร์บอน และสีแดงที่ไม่ได้จำกัดแค่ปุ่มสตาร์ทเท่านั้น เพราะกรอบช่องแอร์ก็จะมีการตกแต่งบริเวณแถบตรงกลางอีกด้วย ส่วนพวงมาลัยนั้นคราวนี้ได้เปลี่ยนกันยกชุดเลย เพราะว่าจะมาเป็นแบบหกเหลี่ยม และก็จะมีแต้ม สิบสอง นาฬิกา แป้นพิเศษสำหรับการขับขี่ และโลโก้ Audi แบบ สอง มิติ ส่วนมาตรวัดจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว และเครื่องเสียงจอ สิบจุดสองห้า นิ้ว มีการปรับกราฟิกใหม่ให้สอดคล้องกับความดุดันที่เพิ่มขึ้น อัปเกรดฟังก์ชันจาก เอส สาม อยู่พอสมควร และยังไม่พอช่องเสียบ ยู เอส บี มาเป็นแบบ Type C และขันเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้าที่จะมีการปรับปรุงแบบเดียวกับรุ่น Minorchange เช่นกัน ส่วนเบาะหนังก็จะมีการหุ้มด้วยหนัง Nappa พร้อมกับตกแต่งสีแดงทั้งตะเข็บและบริเวณสันเบาะเพื่อความดุดันมากขึ้น ซึ่งจะครอบคลุมถึงเข็มขัดนิรภัยเช่นกัน และแน่นอนว่าจะมีทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง แต่ถ้าเกิดใครเงินถึงก็จะได้รับเบาะ Bucket Seat Style อาร์ เอส ที่แน่นอนว่าจะมีรูปทรงที่ดูสปอร์ตขึ้นมากๆ ทำลายเป็นแบบรังผึ้งพร้อมหุ้มด้วยหนัง Nappa ตัดกับผ้า Dinamica ขณะที่เบาะหลังก็จะทำเป็นแบบโครงคาร์บอน ซึ่งแน่นอนว่าน้ำหนักเบา และมีลวดลายที่ดูเท่ และเบาะหลังนั้นจะทำเป็นแบบลายรังผึ้งเหมือนกันเลย ขุมพลังมาพร้อมกับเครื่องเบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร แบบ ที เอฟ เอส ไอ กำลังอยู่ที่ สี่ร้อย แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เสริมด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะขับเคลื่อนสี่ล้อควอตโตร เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่โหดที่สุดของตระกูล Audi A สาม แล้วนะครับ งานวิศวกรรมจะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Four Link ที่จะมีการแปรผันตามสภาพถนนได้ ระบบเบรกปรับปรุงใหม่เช่นเดียวกับพวงมาลัย ที่จะให้การเลี้ยวเฉียบคมกว่าเดิม พร้อมปรับปรุงระบบควบคุมการทรงตัว และระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้งให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกด้วย เสริมด้วยยางประสิทธิภาพสูงอย่าง Pirelli P Zero ทำให้การขับขี่นั้นมั่นคงขึ้น ราคาจำหน่ายถ้าเป็นรุ่น Sportback ก็จะอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ยูโร หรือ สองล้านห้าแสนสองหมื่นหกพัน บาท ซึ่งรุ่นซีดานนั้นก็ต้องเพิ่มอีก สองพัน ยูโร เป็น หกหมื่นแปดพัน ยูโร หรือ สองล้านหกแสนสามพัน บาทนั่นเอง โดยตัวรถจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ส่วนประเทศไทยจะเอาเข้ามาขายหรือไม่ อันนี้มาว่ากันในภายหลังครับ